กดคีย์บอร์ด trackpad ไม่ได้นะครับ จอเนี่ยมันขึ้นมาติดติดดับๆนะครับ สวัสดีครับช่างอานะครับ วันนี้มารีวิวปิดงานนะครับ รีวิวปิดงานตัวนี้ครับเป็น macbook Pro นะครับ 14 นิ้ว ตัวนี้เป็นโมเดล A2918 นะครับ เป็นโมเดล M3 นะครับ อาการเสียที่มาก็คือมันมีอาการแบบว่ากดคีย์บอร์ด trackpad ไม่ได้นะครับ แล้วก็จอเนี่ยมันขึ้นมาติดติดดับๆนะครับ เราก็ซ่อมตัวเมนบอร์ดนะครับ แล้วก็มาเจอจุดที่มีปัญหานะครับ ก็คือตัว Lip Switch นะครับ หรือว่าเป็นตัวเซ็นเซอร์ขอบจอตรงนี้ด้วยนะครับ เราก็แก้ไขเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็กลับมา ใช้งานได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็กดคีย์บอร์ดได้นะครับ กด trackpad ได้นะครับ แต่ก่อนหน้านี้คือคีย์บอร์ด trackpad กดไม่ได้เลยนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับ สรุปงานคร่าวๆเฉยๆนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ลูกค้าส่งเครื่องนี้มาซ่อมนะครับ ขอฝากร้าน Smile IT Service ไว้ด้วยนะครับ ถ้าคิดถึง Mac ก็คิดถึง Smile IT ได้นะครับ ร้านมีทั้งหมด 10 สาขานะครับ ใกล้ที่ไหนในกรุงเทพก็แวะเข้ามาได้เลย แล้วก็ต่างจังหวัดมีที่จันทบุรีครับ เอาไว้ถ้ามีคลิปอะไรใหม่ๆ หรือว่ามีความรู้อะไรหรือเกร็ดความรู้อะไรก็เอามาอัปเดต แล้วก็แนะนำกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
Training MacBook by Smile IT Service 22 to 23 February 2025. www.smileitservice.com. wservice.com.